ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็มาตอนไหนผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมมองไม่เห็น นะครับ ก็ได้ยินแต่เสียงมัน นะ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ ในการถ่ายคลิป เพราะว่า เนี่ยผมมาต่อตรงนี้มันเป็นเนินนะครับ มันเป็นภูเขาแล้ว ผมก็หาที่แขวนไม่ได้นะครับ แล้วก็ในป่านี้มันรกเกินไปนะครับ ผมก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกัน นะครับ ช่วงนี้ แล้วก็ที่อื่นแถบอื่นฝั่งนู้นก็ไปแขวนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่บินข้ามไปนะครับ ถ้ามันอยู่แถวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีเหยี่ยวตัวลายนะครับ วันนี้เหยี่ยวเยอะมากนะครับ ก็มีทั้งเหยี่ยวตัวลายแล้วก็เหยี่ยวตัวใหญ่นะครับ ก็ต้องแขวนแอบแอบเอาไว้นะครับ ผมก็เลยแขวนไว้ตรงนี้นะครับ มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็มันไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับ มันก็เลยย้อนแสงนิดหน่อย แต่ก็ได้มาแล้วนะครับ ตอนแรกผมไป เมื่อตอนเช้านะครับ ก็ไปแขวนมาหลักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่า มันมีเหยี่ยวตัวลายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนกมันบินมาแล้วนะครับแต่ว่าดูสังเกตดูก็คือว่า เหมือนมันจะไม่สู้นะครับมันบินมาแล้วมันก็ เวียนไปเวียนมาบินเข้ามาหาแต่มันไม่เข้ามาใกล้นะครับ เหมือนว่ามันจะไม่สู้เจ้าเยลโล่นะครับ เพราะว่าเจ้าเยลโล่ก็เป็นนกที่ แก่มากแล้วดูนั่งกลัวเลยนะครับเพราะมันมีเหยี่ยวอยู่นู่น บินเยอะมากนะครับวันนี้เหยี่ยวเยอะมาก นะครับก็ได้มาแล้วตัวนี้ก็หางสั้นนะครับ ก็บินมาตีบินมาลบเลยนะครับน่าจะเป็นเจ้าถิ่นอยู่แถวนี้นะครับแต่ว่า ตรงนี้นะครับมีได้ยินเสียงอยู่เยอะมากนะครับแล้วก็ด้านในนู้นก็ ด้านบนนิดนึงน่า จะมีหนึ่งคู่นะครับก็ร้องอยู่นะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็น่าจะเป็นตรงนู้นนะครับ ที่ได้ยินอยู่นะครับบนยอดเลยตรงนู้นนะ แล้วก็ ตรงนี้ผมไม่ได้ยินนะครับ ไม่รู้เป็นตัวไหนเหมือนกันนะครับแต่ก็บินมาลงนะครับบินมาตี อายุก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับตอนนี้ตกใจมากนะครับ เดี๋ยวผมก็ปิดก่อน ใจเย็นโลตกใจมันไม่ดี เดี๋ยวมันไม่ร้องอีกวันนี้มันก็เต็มใจร้องให้ผมนะครับก็สองหลักนะครับ สองหลัก หลักแรกเนี่ยนก ไม่ลงนะครับไม่สู้นะตัวนั้น ผมคิดว่ามันน่าจะไม่สู้แหละ ส่วนหลักนี้ก็ เอามาแขวนนะครับ ก็บินมาตีเลยนะครับนี่หลักที่สอง หลักแรกก็ได้ยินแต่ร้องแต่เสียงนะครับแต่ว่านกมันไม่เข้ามาในกล้องนะครับนกป่า อันนี้พอหลักที่สองเนี่ยผมก็ไม่มีที่แขวนก็ต้องจำใจแขวนนะครับแต่ก็ ไม่เห็นเหมือนกันว่ามันบินมาตอนไหนนะครับผมก็กดเช็คดูแล้วนะก็ มาปุ๊บก็ตีเลยนะครับแต่หนูยังได้ยินเสียงอยู่เจ้าถิ่นอยู่บนนู้นอีก หนึ่งคู่นะครับ อยู่ด้านในนะ ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ดูดีนะครับดูโอเคเลย ที่โอเคก็คือหางมันสั้นมากนะครับตัวนี้นะ ผมว่าเอาไปก็น่าจะไม่น่าพลาดนะดูจากทรงแล้วนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะครับว่า ลองไปชำดูว่ามันร้องหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ขนสมบูรณ์มากนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือหางสั้นนะครับนี่ โอเคครับ ดุตัวนี้ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นนกหนุ่มที่เป็นแต้มล่าสุดนะครับที่ผมลงคลิปไป ก็ประมาณ3 วัน 4 วันแล้วผมยังไม่ได้ยินเสียงมันเลยนะครับก็ผมว่าปล่อยดีกว่า นะครับก็ปล่อยหลังบ้านนี่แหละนะครับ เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวนี้ดีกว่าที่ผมเพิ่งได้มานะครับตัวนี้ก็หางสั้นเข้าตาเลยแต่ตัวนี้มันยังอ่อนอยู่นะครับไม่ได้ยินเสียง เรียกเลยนะครับ ก็เสียเวลานะครับเปลืองกล้วยปล่อยมันเลย ครับ ไป <coughs> ก็พอดีถิ่นนั้นที่ผมไปต่อมันก็ผมก็เคยได้มานะครับแต่ก็มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ค่อยร้องแต่ถิ่นนี้ น่าจะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ กินอาหารไปแล้วนะครับตัวนั้นนะ ผมก็หาให้มันกินนะครับเผื่อมันจะร้องแต่ก็ ไม่ได้ผลนะครับต่อให้กินอาหารเป็นมันก็ไม่ร้องนะ ไม่รู้จะตัวนี้ผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ ก็ โอเคครับ มาชำ สัก7 วันนะครับแต่ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่า ถิ่นนี้นะครับผมได้มาตัวหนึ่งแล้วก็เป็นนกที่ผมไปต่อนะครับ แต่ว่ามันได้ยินเสียงถิ่นเดียวกันมันก็น่าจะเปิดดอกนะครับเดี๋ยวต้องมาดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ตัวนู้นไม่ร้องครับก็ไม่ต้องถึงอาทิตย์ก็ได้นะครับ ดูแล้วประมาณ2 วัน 3 วันนะครับถ้าไม่มีเสียงเลยก็ปล่อยได้เลยนะครับ